พี่หมูเกมนี้เป็นไงพี่
ก็เด็กก็ทำได้ตามเป้านะครับ ก็ต้องชมนะจริงๆ เด็กแล้วก็ควบคุมสมาธิได้ดี นะครับไม่ว่าจะโดนยั่วยุหรือในบอลในเกมมันก็ค่อนข้างหนักนะครับ ก็อย่างที่บอกแต่ว่าเด็กเราก็รักษา step ของเกมได้ไม่เราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไป เพราะอย่างที่เราบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องการมีแต้มนะครับ3แต้มเนี่ยคือล้ำค่ามากสำหรับเราในวันนี้ครับ
วันนี้เหมือนผู้ตัดสินจะเป่าค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงพี่หมูคิดว่าไงครับ
คือเรื่องนี้มันพูดไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของทางสมาคมก็แล้วกัน แต่อย่างที่บอกว่าเกมนี้มันก็ตั้งเราก็เสียเปรียบตั้งมันหลายๆอย่าง และอย่างที่บอกว่าตอนนี้บอลมันกำลังพัฒนานะครับ แล้วก็ถ้าเป่าแบบนี้เนี่ยมันก็เตะกันตายครับบอกตามตรงเพราะว่าจังหวะนี้คุณก็เห็นนะครับ แล้วเนี่ยโกเรา โดนย่ำเนี่ย เดี๋ยวยังไม่รู้เลยจะเป็นยังไง คือจังหวะอย่างเงี้ยบางทีฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่ชนะอย่างเดียว มันก็ต้อง save เพื่อนร่วมอาชีพด้วยนะครับ
เป้าหมายต่อไปนี้ยังไงพี่
ก็อย่างที่บอกเป้าหมายเราก็ดิวิชั่น1เหมือนเดิมนะครับ แล้วยิ่งนัดนี้เรา3แต้มในบ้านนะแมตช์หน้าเราในบ้านอีก ถ้าเรา6แต้มใสๆเนี่ยโอกาสเข้าเราก็มีนะเพราะนั้นเป้าหมายเราก็ไม่เปลี่ยนแปลงฮะดิวิชั่น1ครับ
นี่พี่เรื่องสนามพี่ จะมานี่อีกไหม
สนามนี่จริงๆแล้วเดี๋ยววันจันทร์นี้น่าจะรู้เรื่องครับ คงจะเป็นแพทมากกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเดินทางก็ค่อนข้างลำบากแล้วทางนี้เนี่ยเดี๋ยวพอหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ของเทโรเนี่ยทางกทมก็มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะซึ่งเราก็ไม่รู้สภาพสนามจะเป็นขนาดไหนนะแต่ได้คุยกับทางคุณโบลิ่งของทางท่าเรือไว้ละ แกก็ยินดีนะครับก็คิดว่าแมตช์วันที่25น่าจะเป็นท่าเรือครับแต่เวลานี่อาจจะขยับขึ้นมาเป็น4 โมงเหมือนเดิมครับผม
ยาวถึงจบ
ใช่ครับยาวถึงจบเลยครับผม
โอเคขอบคุณครับ พี่หมูเชิญ